มันแย่ง
หอมก็ดอก
กินไปจะแม่แย่งน้ำปลามาให้
เจ้าไปเจ็ดใส่ก็ได้ยัง บ้านน้ำเหมา โอ้บ้านมันหมอมีเนาะบ้านเฮาพอดบ่มี
ยายมาซดพี่นะเร็วซดเดี๋ยวนี้กินเบิ่งจากซด
อืม
บ่มี
อ่า
แม่มันมีเล็กนั่นน่ะ
แซ่บบ่
อร่อยจังเลย มึงมากินเลย
กินเออ
อืมอืม
แมงเลยนาย
เอาดูป่ะ
ก็ดีค่ะ
ฟังกินฟังไห้ฟังอันหัวเราะกันดิ
แซ่บ
เผ็ด
โอ้ยพี่เจ็บ
บ่
ครับ
ปากตาเจ้าของเลย
มันมากมาก
เขาก็แย้งใจ
ไม่ส่งมาหาผัวมัน
โอ้ยมันสิ กินกับอันปลากระหิยังจังไดเดี๋ยวนี้
แซ่บ ก็ปกติย่างกันแซ่บกันค่ะ
เฮ็ดไปทัว
อีปู่จะไปจกกับสายยายโอ้ยเมื่อคืนข่อยออมอยู่เนาะ
อืมแซ่บเละหอม
อยู่กระบุญปูนบ้าจะเบิ่งกูดมอยู่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เจะจะไปหากินด้วยแม่ยากเลย
พี่เลิศเขาก็แย้งมันมันสิเผ็ด
ไอ้มองกินยังนี่เด้
ป้าบ่เสียสิเล็กกินกับผักกระแยงหอม
เฮ็ดอันยำให้ป้ากับอ้ายกิน ป้ากับแม่ใหญ่กับหลาน
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
แซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บหรือมา lekki บ่
แม่นกินกับผักกระแยงแล้วมึงดูเล็กแซ่บแซ่บหอม
อืมซุนซุนหมอกกอก
นางสิ่งคือเห็ดดำนะเนาะอีที่เอาไปให้เป็นจ้ำกินกับเขาวที่หละจ้ำน้ำ
เจ้าเบิ่งให้แหน่
กินแต่
ผู้เกิด
กดเอากดเอาติดแล้วเนี่ย
อืม
ก็กดดูแท้กูกูทีเบิ้งกูให้ซะแล้วบัดเนี่ย
กินรส
นะ
แล้วมันก็เสียไปลงพวกเจ้า
นั่นบ่ไม่กินข้าวบ้าน
แล้วพวกเจ้าก็เสียอยากหัว
อิหยังก่อปะ
กินไปนะไปไม่กินข้าวบ้าน
พ่อขอไปห้อง
ที่ร้านมาแล้วมันคือว่าถึงมาแล้วโอ้ส่งของ
อันนี้ขมมาเล็กเนี่ย
อืม
พักกันเดี๋ยวขมเนี่ย
แล้วไปกินใบอ้อมมัน
ไม่แก้กับผม
อืม
อืมบ้านนอกทางนี้มันก็กลมกันนี่ด้วย
เอามอมอยู่
ผักสลัดที่บ่ขมได้หาอันน่ะ
นั่นละนั่นละ
อืมหูจักอยู่
ลงซื้อแล้วบ่ไปฉีดยานี่โง่ละ
อิ่มแล้วก็เศร้า
อย่าไปฉีดฉีดแล้วก็ตาย
อืมตายรถกับแค่แน่คนบ่ได้ปัวเนาะ
อืม อันนอนเป็นอัน เจ้าหญิงนิทราอยู่สามเดือนมันติรุ่นพี่สันน่ะรุ่นพี่มหาลัยน่ะ
เป็นแล้วเราก็ตาย
อืม ลูกมันมีมีนาไหม
อืมได้ยิน
ให้แล้วแล้วเราไปเฮ็ดกูให้ซะที
ได้ยินนี่รถว่า อันฉีดคันผู้
อันนี้แค่ไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่นะ
ผู้พาไปก็ฉีด
เตี้ย
อืม
เอา
ฉีดผู้หนึงยังไม่ใช่เลยฉีดป้าพาไปก็ฉีดแถมให้ป้าอยู่นะ
เอาเป็นบาทดิ
มันอยากให้หมดไว้อะเล็ก
อืม
มันอะไรยาตัวนี้หมดไปวะ
อืม
โอ้คนนี้ตัวเปลี่ยนใจอันนั้นใบนั้นให้อีห้องก็ทิพย์
อืม
ใบของพ่อน้าห้องเอาไปขีด
ของเจ้าดิ
ย้ำหันหรอก
ขึ้นรถอย่าไปเสี่ยงตายปานนั้น
ได้ไปก็ได้เงินดอกอสม
ชีวิตเจ้าคนสิอยู่เบิ่งลูกหลานไปอีกโดน ยังเท่านี้เด้อบัด
แกมากินน้ำไหม
คุณนั่นในบ้านจานไม่ใช่ละทิพย์เบิร์ดละเทีย
อืมมันสิเติมอีก
คือแม่ท่อนใส่เพไอ้มุ้ง
ส่วนเร็วดิมาหัน
บอกเอาไปให้ไอ้มุ้งแม่แกง่วงนอนเด็กน้อยเนี่ย
เรามากินแล้ว
เดี๋ยว
มีนะมาแม่
อย่าไปให้ให้ลูกที่นี่ก็ได้เพชรเราก็เป็นไปทั่ว
แม่เพื่อนเพชร
มึงว่าเป็นผู้ตำอ่ะหนูน้มได้บ่ถูก
โอ้ยขึ้นเลยป่ะ
ไว้ซั่น
นึกว่าเรียกต่ำมาเหรอ
เล็กอ่ะมึงกินแล้วมันก็ฮ้อนท้องบัดน่ะ
อืม
แซ่บอยู่เตี่ย
มีแฮง
มีแฮงได้กินเผ็ดๆอ่ะ
อืมผู้ใดก็ว่าอย่ากินเผ็ดหลายอย่ากินเผ็ดหลายแต่แต่ทอดไข่แต่ยังใส่บักพริก
อืม ได้แห้งแม่โรชินั่นเล็ก
มันมีแฮง มันมีแฮงไหมป่ะ
อืม
เขาจะพูดว่า แพ้แล้วนี่บ่กินบ่กินเผ็ดบ่กินส้มบ่กินรสจัดจังซี้บ่มีแฮงเลยคือจั่งเจ้าของสิตายเลย
เมื่อย
อืมบ่มีแฮง
ไอ้บอลมาแล้วนี่นะ ไอ้บอลมาแล้วคุณอ่ะ มานี่นะ
ไม่ใช่รวยว่ามีแฮงสันป่าพาไปย่างมัน
เดี๋ยว
ไอ้กูไปนั่นมามันกูเลยนอนกูบ่ลุกขึ้นมาเขาก็บ่เชียงขา
มันได้ยืดเนาะ
มันจังได๋
ได้ออกกำลังกาย
อืม
เออ
ได้เห็นได้แดงอยู่โคราชมันยังได้กันมาบ้านมันยังได้
อืม ว่ามันสิพิการเนาะป่ะ
เป็นคนละคนนี่นะแม่มึงอะมาอยู่บ้านกับอยู่พุ่น
อืมจังญี่ปุ่นจนว่ามันสิพิการบ่
อืม
กลัวกันอยู่ว่าซั่น
ไปจะหาหมอหาหมอย่างก็บ่ได้
อืม ว่างั้นมันหน่อยอะยายแดงกลัว
บัดมาพี่เบิดเงินบ่จักกี่บาท
เออ เป็นเดือนค่อยได้ไปเทื่อนึง
อ่ะอีกวันมาแล้ว
ว่ามียากินมียาประจำโรคอะอยู่ได้
มันก็มียาโรคเก่าก็มียาโรคหยังก็ได้กินได้เนาะกินได้ทุก
มามาจะโดนนี่ก็เซาจะโดนเลยล่ะ
แต่กี้ก็กูขึ้นมาจั่งใดก็ว่าผู้ใดก็บ่ทันมีรถแม่นบ่ล่ะไปก็สิไปยาก
ว่ามีผู้เบิ่ง
อืมก็ซึ่งบ่มีผู้เบิ่ง
ตอนนี้
ตายบ่
คนไก่ทางเนาะ
อืมว่าตาย
อืมไงเด้อเขาเจ้าเขาเฮ็ดก็เขา
บ่แซ่บอยู่อ่ะ
ก็แซ่บลงมา
ยำปูมันน่ะให้แตกป่ะ
หือ
เมื่อมันเฮ็ดไปยำปูน่ะก็แซ่บ
ใส่น้ำปลาร้าพร้อม ปูสดก็มี
แต่ว่ากูว่ากูขายตลาดนั่นนี่กูได้ขายเลย
ไม่ขายคน
ยี่สิบจากตัวปะ
สามสิบตัวมึงจะได้ยิน
บ่มันบ่มันมันบ่อร่อยคือมึงเฮ็ดเนาะแต่นี่มันก็
อันตัดออกมันว่าอันนี้ค่ะ
มันนัว อืม
นั่นนั่น
ตัดปั๊บ
เปียมาตักน้ำมากูกินนะ
ก็นี่เด้น้ำแหม่
บ่อยากใส่เจ้าเนาะ
มันดูว่าดี
อืม
มันเข้ากล้อง
ตัดออกคือเก่า
เอาจิก็ใส่รถสนะ
แต่ว่าคันเห็นมึงกูบ่ตัดออก
เฮ็ดปากกูเนาะสู
ตัวใหญ่ๆเมี่ยง
นั่น
แน่ๆบ่เอาเอา
มันไป
หากินใส่จริงมึงเอ้ย
ไป
ปากก็ถูก
อืม
เป็นจำน้ำไม่จำ
ภาษาอย่างเราท้องนี่อีก
ก่อนมาใส่เท่าไหร่
อร่อย
อืม
กดดันสร้างมาก ๆ เลยเที่ยวจากรอบแล้วนะ
ก็ต้องเห็นมึงคือเก่า
ก็พอฟังอยู่เด้นะมันเฮ็ดได้
ปั้นหนึ่งแท้เลย
มันก็บ่เผ็ดคือกู
อ่างแล้ว
มันก็สร้างน้ำสร้างหนึ่ง
บ่เคย
ฉันจะสิมักกินเผ็ดได้ไง
บ่เคยพอเนาะ
มันห่างแล้ว
ชิมไม่ได้แต่กูกินแซ่บนั่งค่ะ
เจ้าบ่บอกเขาไว้ล่ะ
นี่แต่มันซื้อมาให้
ซื้อมันบ่แซ
ซื้อสำเร็จมันขี้คร้าน่เฮ็ดแซ่บหลายติใหญ่
บ
เจอตัว
เอาเบิ่งอันนี้พี่น้องเบิดแล้วพาเที่ยวเทียบสิบนาที
อร่อย
เนี่ยพากันกินเบิดเนี่ยสิบนาที
กินเด้อเดี๋ยวมันได้ดม
ปื๊ด
แซ่บกระดอก
กะละมังนี่แหละพี่น้องอันนี้อันเรือให้ผู้เอาลูกขุนผู้เอาลูกนั่งโตดโปดรู้ป่ะอืมหน่อยเดียว
โอ้ยตัวมันกินไปดำน้ำตายไปแย่งคนวัน อันนี้ก็สามคนคนเนาะ
ไม่ใช่เชียบกินอันยำกับผักกระแยงพะนะ โอ
เอ้ยห้อมแซ่บกระดอก
ย อย่าหาทำ
ไม่ทำได้ไง มันแซ่บ
โอ้ไม่ใช่รวยสดเอาสดเอาวะหูบเอาวะเรามังอีปู
ยังมาที่บอกมันซื้อมาให้เฮ็ดให้กินอยู่เนี่ยเถอะ
มือเข้าไปค่อยไปไปแล้วก็แช่ของเย็นไว้
ยก เออ ผู้ไทยดันพอดีไม่ต้องห่วงใหญ่ไหลายนับมือแหงใหญ่
น่า
ปะ
บาย
ไป
เดี๋ยวยายพาไปนอนมันเนี่ยใบเท่าไรแล้วรีบ
ไปวังหัน
จากแล้ว
ใบบางหันแต่โอ้
เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าทั้งยายทั้งป่าผู้เอาลูกว่าได้กินอยู่
อร่อย ฮ่าฮ่า
แซ่บกระดอก
มื่อนี้ไม่ยายแดงไปนะเลยไม่ได้กินน้ำหมูพอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
อร่อยอร่อยอร่อย
ใบเนี่ย
บ๊ายบายป่ะ
บาย